สวัสดีครับ วันนี้พี่แฮมอยู่ที่แว่น Top Charoen flagship store สาขาสยามสแควร์ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพี่แฮมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใส่แว่นเลยครับ แต่พออายุเนี่ยเข้าสู่เลข 4 นะครับ พบว่าตัวเองเนี่ยเริ่มที่จะมีปัญหาสายตาครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทำสคริปต์อัดรายการหรือว่างานประจำเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวหนังสือต่างๆ เริ่มมองไม่เห็นชัดแล้วครับ แล้วก็มันลามไปถึงกิจวัตรประจำวันอย่างการขับรถด้วย วันนี้พี่แฮมก็เลยถือโอกาสมาที่นี่เพื่อมาตรวจสายตาแบบจริง ๆ จังๆ สักทีหนึ่งครับ ปัญหาสายตาเป็นอาการปกติครับที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน วันนี้พี่แฮมเลยขอไปตรวจวัดสายตาแบบละเอียดกับคุณหมอสายตากันสักหน่อยครับ ต้องบอกเลยว่าที่แว่น Top Charoen เนี่ยเขาตรวจวัดสายตาให้พี่แฮมได้ละเอียดมากๆครับ ด้วยโปรแกรมตรวจวัดสายตา XQ20 ที่ได้มาตรฐานถึง 20 ขั้นตอน มีการใช้เครื่องมือตรวจวัดที่ทันสมัย และใช้เทคโนโลยี AI มาวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตาเพื่อให้พี่แฮมได้เลือกเลนส์สายตาเฉพาะบุคคลที่เหมาะสมกับตัวพี่แฮมมากที่สุดเลยครับ เสร็จแล้วพี่แฮมได้ทดลองใช้ตัวเลนส์ทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันแบบเสมือนจริงกับ Experience Zone เมื่อกี้พี่แฮมก็ได้ตรวจวัดสายตาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่ามีปัญหาสายตาทั้งสั้น ยาวเอียง เรียกว่าครบทุกอย่างเลยครับ ในที่สุดพี่แฮมก็ได้แว่นที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แล้วเท่ดีไหมครับ อย่าลืมนะครับแฟนๆรายการพี่แฮมทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นอายุ 40 แบบพี่แฮมหรือพี่ๆก็ได้นะครับ อย่าลืมถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเนี่ยเข้ามารับคำปรึกษาแล้วก็ตรวจเช็คสายตาได้ฟรีเลย ที่แว่น Top Charoen ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ อย่าลืมนะเพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยสำคัญมากจริงๆ อย่าปล่อยปละละเลยดูแลเขาให้ดีๆนะครับ